อ้าวทำไมเราบั๊กตรงนี้วะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนเมื่อกี้เราเข้าด่านแล้วแต่ทำไมมันบั๊กเอาอีกรอบไหมเมีย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเข้ามา เราบั๊กอีกแล้วเหรอ มันเข้าได้ไงวะเนี่ย พี่ต้อง reset เลยดิ
กระเป๋า
ไม่ต้อง What the
เลยเซ็ตนี่ไปเกาะ
โอเค
เห็นแล้ววะ
มาเพื่อน
มาน้อง
คลิปนี้น่าจะยาวแล้วต้องต่อเป็น part เลยเพราะว่า
เข้ามาเข้ามานี้
ไงเราก็เข้าแล้วก็ไม่ผ่านเล่นไม่ผ่านอยู่ดีอ่ะ พี่ต้องออกแล้วเข้าใหม่อ่ะเมีย
อะไร
ต้องออกแล้วเข้าใหม่เมียไม่ต้องเมียเข้าได้แต่พี่เข้าไม่ได้
อันนั้นตับเป็ด
เอาตับผิดที่
ได้แต่ตับเป็ด
มันไม่ได้เป็นชื่ออดัตเป็นมันเป็นชื่ออดัตบวม
แล้วว่า
บวมครับไม่ได้โม้เพราะว่าบ้วน
ทำไมมันจะดังตะอาดับตับผิดอ่ะ
เปล่าแต่มันดูอะไรจะเป็ดมากเกินไปไง
แต่มันมีโลบัก
โอเคทุกคนเข้ามาในเราเข้ามาในเกมอีกรอบแล้วครับ
แล้วว่าเดี๋ยวเรา
โอเคผมเข้าได้แล้วครับ
แล้วว่าฉันจองที่ไว้ให้นะ
อ่ะ ผมเข้าเกมโอเคเข้าเกมมาแล้วก็ เริ่มเลย จะได้ต่อเป็น part นะ เฮ้ยมีเอาล้อหลอกทำไมเขาติดล้อให้อยู่แล้ว แล้วเขาให้เราติดล้อแค่ข้างเดียวส่วนที่เหลือเราก็แค่เอาขึ้นประกอบเครื่องยนต์ดิเพื่อน
เราว่าฉันนั่งให้นะ
อ้าวทำไมมามันเปิดเครื่องยนต์เมื่อเช้าพี่เล่นใช่ปะ กูดูควันมึงขึ้นจากไหนหรือเมื่อวานวะ
เราว่าน้ำมันสำรองไว้ด้วย
ไอ้นี้ไม่ต้องใส่หม้อน้ำเพราะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงควันก็ขึ้นน้อยยังไง
อันนี้น้ำมันสำรอง
เพราะว่า
แล้วว่าถอยไปอย่าพึ่ง
เดี๋ยวพี่เปิดเครื่องยนต์ให้อ่ะ
โอเค ปิด
ไปเพื่อปิด มาปิดเอง เอา
แล้วว่า
ขาดน้ำมันเลย
หนีเลยไหม
ไอ้บ้าเอ้ยจะใครขับตอนนี้เหรอ
หนีเลยไหม
น้อยก็น้อยเบคอนก็ไม่ได้มา เบคอนดูสัตว์ช่วยแล้วนะเปีย
ระวังบอกไม่ให้มันเข้าไม่ใช่หรอ
ยังพอใจกับแพ็กเกจ Spotify ฟรีอยู่ไหม
อ๋อไม่แป๊บนึงนะครับ ไอ้ต้องสงสัยหรอกอันนี้ผมไม่ได้เปิดเพลงซ้ำนะครับมันเปิดของมันเองครับ ผมจะรอเพลงต่อไปแต่มันเปิดเพลงซ้ำ
ระวังเราจะเป็นมัน
แล้วจะเป็ดมันจะขโมยน้ำมัน ปลาจะขโมยน้ำมันป้ามันนั่งด้วย อันนี้ผมไม่ได้เปิดเพลงซ้ำนะครับมันเปิดของมันเองไม่ใช่น้องผมเลย แต่ผมว่าจะเป็นเพลงอื่นแต่เป็นเพลงนี้เหมือนเดิมผมไม่ได้กด reset นะ ช่างมันเถอะเพื่อน ไปไปไปควันขึ้น
เราว่าถ้ามีซอมบี้แล้วเราก็แอบเอารถหนีเอารถจอดหนี
ไม่ขับอันนี้เราต้องประจนภัยถ้าเราไม่ประจนภัยจะเรียกว่า energy trip ได้ป่ะ
แล้วว่าถ้าเกิดว่ามันหายไปแล้วเรารอไม่ได้เราก็หนีไปเลยใช่ไหม
เออโอเค ทำไมรถมันดับตลอดเวลาวะแค่ไม่มีหม้อน้ำอะ ไม่มีหม้อน้ำขนาด
พิมพ์ดีว่าไปดูให้หน่อยควันอะไรวะ
ไม่ต้อง ฟ้าไม่ต้องพิมพ์พี่เปิดไมค์ เออพี่ไอไม่ต้องพูดไม่ต้องให้พี่พิมพ์หรอกคุณดูเขาก็รู้กัน
โอ้ย
เออถ้า
บักแซมบอ
คลิปนี้ถ้าพี่ตายเราต้องต่อเป็น EP 2เพราะเอ้ย part 2เพราะว่าพี่จะหยุดทำคลิปนิดหน่อย โอเคถ้ามึงหยุดกูค่ะ part 2ก็ได้